มนุษย์ทุกคนเกิดมาพร้อมเซลล์สมองมากกว่า 100,000 ล้านเซลล์ที่พร้อมสำหรับการเรียนรู้ โดยเฉพาะช่วงปฐมวัย สมองมีการเจริญเติบโตมากที่สุด และเป็นช่วงสำคัญของการพัฒนาเด็กปฐมวัยอย่างรอบด้าน แล้วเราจะออกแบบการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างไร ให้พัฒนาเด็กปฐมวัยได้อย่างสมวัย แผนพัฒนาเด็กปฐมวัย พุทธศักราช 2564 ถึง 2570 แผนพัฒนาเด็กปฐมวัย พุทธศักราช 2564 ถึง 2570 ผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2564 จัดทำขึ้นเพื่อพัฒนาโครงสร้างการดำเนินงาน ด้านการพัฒนาเด็กปฐมวัยของประเทศ ตั้งแต่ปฏิสนธิในครรภ์มารดา จนถึงอายุต่ำกว่า 6 ปีบริบูรณ์ หรือก่อนเข้าเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยบูรณาการการทำงานของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เป้าประสงค์แผนพัฒนาเด็กปฐมวัย พุทธศักราช 2564 ถึง 2570 กำหนดให้เด็กปฐมวัยทุกคนที่อยู่ในประเทศไทย ต้องได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้าน อย่างมีคุณภาพ ตามศักยภาพ ตามวัย และต่อเนื่อง และสามารถเข้าถึงบริการสุขภาพ การศึกษา และสวัสดิการสังคมได้อย่างเท่าเทียมกัน โดยมีคณะกรรมการนโยบายการพัฒนาเด็กปฐมวัย จัดทำนโยบายระดับชาติ ด้านการพัฒนาเด็กปฐมวัย และให้ความเห็นชอบ เพื่อให้หน่วยงานและบุคลากรที่เกี่ยวข้องนำไปปฏิบัติ แนวทางขับเคลื่อน สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา ทำหน้าที่ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดทำแผนปฏิบัติการบูรณาการกับแผนอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง กับการพัฒนาเด็กปฐมวัย เพื่อสร้างกลไกการทำงาน และจัดสรรงบประมาณ 7 ยุทธศาสตร์ พัฒนาเด็กปฐมวัย ยุทธศาสตร์ที่ 1 การจัดและการให้บริการแก่เด็กปฐมวัย 1. หญิงตั้งครรภ์ได้รับการดูแลระหว่างตั้งครรภ์และหลังคลอดอย่างมีคุณภาพและเท่าเทียม 2. เด็กปฐมวัยได้รับการดูแลพัฒนาอย่างรอบด้านให้สมกับวัย ทั้งด้านสุขภาวะ การศึกษา และสวัสดิการสังคม 3. เด็กปฐมวัยทุกคนได้รับการสำรวจ คัดกรอง และวินิจฉัย เพื่อหาภาวะความต้องการพิเศษ หรือด้อยโอกาส เพื่อรับบริการด้านต่างๆ ได้อย่างเท่าเทียมและมีคุณภาพ ยุทธศาสตร์ที่ 2 การพัฒนาและสร้างความเข้มแข็งให้กับสถาบันครอบครัว ในการอบรมเลี้ยงดูเด็กปฐมวัย 1. พ่อแม่ ผู้ปกครองและครอบครัวมีทักษะความเป็นพ่อแม่ 2. พ่อแม่ ผู้ปกครองและครอบครัว มีการดูแล พัฒนา และคุ้มครองสิทธิเด็ก 3. หญิงวัยเจริญพันธุ์และครอบครัวได้รับความรู้และการเตรียมความพร้อมก่อนตั้งครรภ์ ยุทธศาสตร์ที่ 3 การพัฒนาคุณภาพ และมาตรฐานการให้บริการพัฒนาเด็กปฐมวัย 1. ระบบการพัฒนาเด็กปฐมวัยได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพ 2. สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยทุกแห่งได้รับการพัฒนาให้มีคุณภาพ 3. บุคลากรและผู้ที่เกี่ยวข้องกับการดูแล พัฒนา และจัดการเรียนรู้เด็กปฐมวัย ได้รับการพัฒนาศักยภาพ และสนับสนุนดำเนินงาน ยุทธศาสตร์ที่ 4 การพัฒนาระบบและกลไกการบูรณาการสารสนเทศเด็กปฐมวัย และการนำไปใช้ประโยชน์ 1. การพัฒนาและบูรณาการระบบฐานข้อมูลรายบุคคลและสารสนเทศ ให้มีความถูกต้อง ครอบคลุม โดยเชื่อมโยงข้อมูลตั้งแต่แรกเกิด 2. การนำระบบฐานข้อมูลและสารสนเทศที่พัฒนาแล้วไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพ ยุทธศาสตร์ที่ 5 การจัดทำและปรับปรุงกฎหมาย กฎระเบียบที่เกี่ยวกับเด็กปฐมวัย และการดำเนินการตามกฎหมาย 1. ให้มีกฎหมาย กฎระเบียบ เพื่อให้เด็กปฐมวัยได้รับประโยชน์ตามสิทธิขั้นพื้นฐาน และได้รับความคุ้มครองตามกฎหมาย 2. การบังคับใช้กฎหมาย และมาตรการที่เอื้อให้หน่วยงาน พัฒนาตามศักยภาพของเด็กแต่ละคน ยุทธศาสตร์ที่ 6 การวิจัยพัฒนาและเผยแพร่องค์ความรู้ 1. การพัฒนาองค์ความรู้ การวิจัย และนวัตกรรมด้านการพัฒนาเด็กปฐมวัยที่นำไปใช้ได้จริง 2. มีระบบจัดการความรู้เพื่อพัฒนางาน สมรรถนะบุคลากร และหน่วยงานเด็กปฐมวัยอย่างต่อเนื่อง 3. เผยแพร่องค์ความรู้ งานวิจัย และนวัตกรรม ผ่านเครือข่ายสื่อสาธารณะ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ยุทธศาสตร์ที่ 7 การบริหารจัดการ การสร้างกลไก การประสานการดำเนินงาน และการติดตามประเมินผล 1. การบูรณาการการบริหารจัดการของภาครัฐ และภาคเอกชนอย่างมีประสิทธิภาพ 2. ระบบการประสานงานด้านการพัฒนาเด็กปฐมวัยทุกระดับ 3. ติดตามประเมินผลการพัฒนาเด็กปฐมวัยแบบบูรณาการ 4. จัดทำแผนงบประมาณ และแผนการดำเนินงานประจำปีแบบบูรณาการ ก้าวสู่จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ แผนพัฒนาเด็กปฐมวัย พุทธศักราช 2564 ถึง 2570 พัฒนาเด็กปฐมวัยของประเทศแบบบูรณาการ โดยมีเป้าหมายหลักเพื่อให้เก่ง ดี มีสุข บนพื้นฐานความเป็นพลเมืองคุณภาพ เพื่อเตรียมความพร้อมสู่ประเทศไทยในอนาคต แผนพัฒนาเด็กปฐมวัย วางรากฐานอนาคตชาติ